ตัวดรอตภาษีพรบทำประกันภัยรถ
ชื่อเป้นะครับผมก็วันนี้เข้ามาใช้บริการที่มงคลออโต้นะครับตรงศรีนครินทร์ก็นำรถเอารถฮุนไดนะครับเอเลนต้าปี สิบสามนะครับเข้ามาก็คือเหมือนปัญหาที่เข้ามาวันนี้ครับก็คือเหมือนใช้แก๊สแล้วมัน สะดุดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเหมือนรถที่ผมติดแก๊สมาไม่ได้ติดตั้งจากที่นี่นะครับผมแต่ว่าไปติดตั้งจากที่อื่นมา
Oh my god.
แต่คราวนี้เหมือนก่อนหน้านี้เคยใช้รถ รุ่นหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้บริการที่นี่ตลอดเหมือนจริงๆอ่ะเหมือนเจอปัญหา หลายรอบแล้วแต่ว่าไปหาช่างที่อื่นหลายๆช่างนะครับเหมือนเหมือนหาสาเหตุไม่เจอแต่ว่าพอเหมือนเอารถตัวเก่าอะครับเข้ามาใช้ที่นี่เข้ามาบริการที่นี่แล้วก็เหมือนหาสาเหตุเจอแล้วก็ไปบอกช่างเหมือนช่างก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดก็เลยตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นฮุนไดก็เลยเอารถฮุนไดอะครับไปติดแก๊สมาแล้วก็กลับมาใช้บริการที่นี่อีกครับก็เหมือนเหมือนที่นี่คือต้องบอกก่อนว่าเหมือนที่กลับมาใช้ซ้ำแล้วก็หลายปีแล้วครับเพราะว่าเหมือนหาสาเหตุของปัญหาได้เจออะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เหมือน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ต้องทำให้เรา save เงินที่จะต้องไปหูตามแก้ปัญหาอะไรเงี้ยครับผม ครับ
เสียใจไหม ที่ไปติดที่อื่นมารู้สึกผิดหวังไหม
<laughs> ก็นิดนึงครับแต่ว่าตอนนั้นนะเหมือนผมเลือกที่แบบสะดวกใกล้ที่ทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยมีความจำเป็นต้องต้องติดที่นั่นอะไรเงี้ยครับหากมีโอกาสครั้งหน้านะครับก็ยังยังอยากใช้รถที่ติดแก๊สอยู่อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามีคันใหม่แล้วจะติดแก๊สเดี๋ยวยังไงก็ยังคงกลับมาเรื่องที่นี่แน่นอนเพราะว่า รู้สึกว่ามันมันเหมือนที่นี่เหมือนช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ตรงจุดครับโอเค เอ่อถ้าจะให้แนะนำนะครับคือตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะไปแนะนำได้มันเหมือนเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราไว้ใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามงคลเนี่ย ให้เขาเรียกว่าแก้ปัญหาให้กับเราได้จริงๆทุกๆปัญหาที่เกี่ยวกับรถเนาะ ก็ จริงๆอ่ะผมที่ยังใช้ยังคีปที่จะใช้บริการต่อเนื่องก็เพราะว่ามงคล ออโต้เหมือนแก้ปัญหาให้ผมได้ตรงจุดทุกๆปัญหาที่เข้ามาก็ได้รับการแก้ไขหมดเลยก็อยากฝากนะครับว่าถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับติดตั้งแก๊สมาแล้วจะติดตั้งจากที่อื่นก็ตามหรือว่า ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับก็เรียนเชิญมาติดตั้งที่มงคลออโต้ดีกว่านะครับหรือถ้าติดตั้งมาแล้วแล้วเจอปัญหาลองให้ที่นี่ลองลองเข้ามาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาผมมั่นใจว่าเฮ้ยเหมือนที่นี่น่าจะหาสาเหตุของปัญหาได้เจอนะครับ จริงๆน้ำมันก็แพงนะครับหรือว่าต่อให้มีรถไฟฟ้าหรือว่าระบบไฟฟ้ามาเนี่ยผมยังไม่ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามัน stable มากน้อยแค่ไหนกับระบบไฟฟ้าแล้วก็ service ที่มันจะรองรับในอนาคตมันเยอะมันก็อาจจะดีแต่ว่าณตอนเนี้ยนะครับผมคิดว่าติดแก๊สผมว่าก็น่าจะประหยัดแล้วก็เป็นทางเลือกที่จะ save ค่าใช้จ่ายใน daily แบบเป็น routine ในแต่ละวันได้ก็เชิญชวนให้ ติดแก๊สลองมาติดแก๊สดูนะครับ จริงๆมันไม่ได้อันตรายเหมือนกับความรู้เดิมๆนะที่เรามีมาก็ลองเปิดใจดูนะครับ
ไปจัดให้ทุกอย่างตามความต้องการอย่างดีที่สุด โดยจบประจำปีไม่ต้องรอไม่เสียเวลารอปลอดภัยต้องการความเป็นมาตรฐานการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีสถานที่สะดวกสบายไม่ถึงเราก็ต่อเซอร์วิส มาที่เดียวจบครบทุกบริการ ครบทุกบริการ